สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาหาไต่แมง หาไต่แมงไปขัวนี่ครับ มากับสมุนนะครับ สมุนก็นอนอึงลึงอยู่นี่นะครับ ตัวหนึ่ง มิงซิงมิงซิงมิงซิง นี่ครับตัวหนึ่งย่างอยู่นะ พี่น้องไปหาไต่แมงกันครับว่าเขาสิได้หยัง หาไต่แมงขัวพี่น้องเดี๋ยวสิไต่คันใดแล้วสิขัวสู่พี่น้องกินครับ เอาคู่แมงครับมื้อนี้ พี่น้องครับ จักจั่นมาแต่ไสล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับผมเห็นจักจั่นแล้วครับพี่น้อง นี่หอดจักจั่นนี่ครับ จักจั่นแม่เนี่ยนี่ เอาพี่น้อง นี่ครับผม จักจั่นบินตกมาเอา <laughs> บ่บ่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วบ่ต้องย่างเอ้ย สิมาแย่งกันเรื่องไหนเนี่ย พี่น้องผมเห็นจักจั่นอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้มีจักจั่น แต่ว่าจับบ่ถึงครับเฮ็ดจังไดวะ เดี๋ยวพี่น้องผมขอจับเอาก่อน นะครับผม เราเห็นบ่ครับจักจั่น อยู่หม่องไฟอะครับ ครับสิมีจักจั่นอยู่ครับ ครับ เดี๋ยวจะหาวิธีเอาก่อนครับ นี่ครับผมตกมาแล้วนั่นได้อีกแล้วครับผมจักจั่น พี่น้อง <laughs> ได้จักจั่นอีกแล้วครับ นี่ครับผมจักจั่นอีกตัวหนึ่งครับผม ปั๊บ นี่ครับพี่น้อง โอ้จักจั่นขึ้นหลายเดี๋ยวครับนี่ นี่ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับได้มาแล้วครับผมเห็นอีกตัวหนึ่ง บินอยู่เลาะนี่ละ นี่ครับจักจั่นตัวหนึ่งครับมันตกลงมาครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ตัวผู้ครับ ห่วงสนั่นเลยบัดที่นี่ อ่ะครับพี่น้องขอ จับจักจั่นหลังบ้านก่อนครับพี่น้องนี่ครับ สิเข่าป่ะล่ะเข่าถุงบ่บ่เข่าพี่น้อง บ่เข่าบ่เข่า อ๋อพี่น้องผมว่าผมสิได้จักจั่น ปนน่ะเด้อครับพี่น้อง ได้มาอีกแล้วครับ เห็นอีกสองตัว นี่ครับผม จักจั่น เพราะว่าสิได้ตำ ตำจักจั่นเนี่ย เอาพี่น้อง เดี๋ยวหาอีกก่อน เห็นหลายตัวอยู่ พี่น้อง เขาไม่ถุงแล้วครับ เขาไม่ถุงแล้ว ถุงใส่นุ่นเลยครับ ผมว่ามันเข่าอยู่นะบางหัน นี่ครับผม ได้ไหมล่ะครับพี่น้องนี่ ครับผม เอาวิธีนี้ก็ได้ครับมันจะสูงสูง เอาพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจักจั่นหลายตัวเลยเด้ ครับพี่น้องอู้จักจั่นคือหลายแถววะ นี่ครับผม อันนี้ตัวเมียบ่ห่วง โอ้มันนอนอยู่ใต้ต้นแค่ครับหนึ่งหัน ผมจับบางตัวกับบินตกลงครับ เดี๋ยวผมได้อุปกรณ์ใหม่มาแล้วครับพี่น้อง เอาจักจั่นนี่แหละปนมาอื่นนี่พี่น้อง นี่หลายตัวเลยเด้ ตอนห้องหาบ่เห็นบ่เห็นครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่หลาย เอา เอาสิได้จักจั่นอยู่ดอกครับอยู่หลังบ้านผมนี่แหละครับต้นดอกแค่ อ่าพี่น้องเดี๋ยวเอานี่ครับผมเอาแนวตักอึ่งผมนี่แหละครับ ปีนี้สิได้ตักว่าอึ่ง <laughs> แค่นถุงพลาสติกครับถุงพลาสติกมันบอกอันนี้ มันบอกกลางอันนี้บ่วงคล้องกระปอม ใส่นุ่นลงไป นี่ครับผม อ่ะพี่น้องใส่ อุปกรณ์ ตักอึ่ง จัดการรอบมึงครับพี่น้อง นะครับพี่น้อง สีใดบ่เห็นบ่ครับนะ เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว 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 เข้ามาแล้วพี่น้อง เข้ามาแล้วอยู่ในนุ่น นี่ในการในการ นี่ครับผม ในการในการพี่น้อง แต่ว่ามันว่างใหญ่นี่ เห็นไหมครับนี่ครับ เอาละครับผม แต่สิบตัวก็ได้ปนอยู่ดอก <laughs> มันมันบ่หลายครับปีนี้ โอ้โหพี่น้องคือหลายตัวแถวว่าอยู่หมองนั่น เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวต่ำก่อนครับพี่น้อง อุ้ย ตัวหนึ่งบินลงนี่แล้วครับนี่บินอยู่ไกล มันบิน โอ้ย ตัวที่เขาบ่เห็นบินแล้วครับพี่น้อง ตัวที่เขาเห็นท่านท่านในบินอยู่ครับ เขามาแล้ว เขามาแล้วพี่น้อง โอ้ย ตกลงนี่ตัวหนึ่ง แตกตื่นกันครับ แต่อยู่ในนี่ตัวหนึ่งครับ ที่เหลือเดี๋ยวหาก่อนครับอยู่หมองได้เนี่ยพี่น้องเขามาอีกแล้วครับ เขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้ว เดี๋ยวว่าเขาจะได้จักโตครับ นี่ครับผม จักจั่นครับผม นี่แหละครับอุปกรณ์ดักเขาอุปกรณ์ตบจักจั่น พี่น้องมาอีกแล้วครับ เขามาอีกแล้วผม ตอนนี้ตัวผู้ครับ ตอน ตีสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งครับมัน มันตียากครับผม บางตัวตียากครับนี่ ใส่สองมือไหลมาอีกแล้วครับ เขามาอีกแล้วครับผม เขามาอีกแล้วนี่นี่แหละ นี่ครับผม ใส่นี่ตับตบเอาเลยครับ มาอีกแล้ว นี่ครับ โอ้สิเด็กปนนี่หรอครับ ไหนมาอีกแล้วครับผม นี่ครับผม มาอีกแล้ว นี่ครับพี่น้องตัวนี้ตกมาต่ำๆครับพี่น้อง เห็นไหมครับ จับเอาเลยครับ นี่ครับ โอ้ สิได้ปนอยู่หรอครับมันเหี่ยวใส่ผมนะ <laughs> มีอยู่สองสามต้นนี่แหละครับ นอน นี่ครับพี่น้อง ปั๊บ นี่ครับผม กลางคืน ตกใจเพราะมันนอนบินบกไกลหรอกครับเนี่ย ตกมากๆอยู่ต่ำๆนี่ครับ อาจารย์ นี่ครับผม หากินแบบบ้านๆเจอยังเก่าครับโอ้เดี๋ยวจักจั่นเป็นสิบครับ หลังบ้านผมนี่นะครับเลาะคู่สระนี่กกดอกแค่นะครับ หัวคำมันห่องครับผมแต่ เดี๋ยวบ่เห็นนะครับผมก็เลยลองมาไต่ลองเบิ่ง เอาละครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกกันครับ มาอีกแล้วครับผมนี่ สวยตัวผู้ครับในห้องตัวแม่สิบ่ห้องครับ เขาอีกแล้วครับ เขาอีกแล้ว นี่ครับผม นี่ มาอีกแล้วครับ นี่ครับผม พี่น้องผมจิจับตัวนี้ให้เบิ่ง นี่ครับสิได้บ่ อยู่หม่องนี้เด้อครับพี่น้อง เขาบ่เขาไปได้บ่อืม ใช่ล่ะ ครับมันบ่ถนัดครับคันถือกล่องนำ คันอยู่ในในมัน นี่ครับหมาก มันจิตติดหมากอันนี้ตลอดเลยครับเนี่ย เออนะหมากหมากแค่นี่ครับ อันนี้แนวอันนี้เขาใหญ่นะครับอันนี้มันแนว มันเป็นแนวตบจักจั่นครับ แล้วก็เอามา เขาเอิ้นไว้เอามาประยุกต์เอาครับเนี่ย ตบจักจั่นแบบ สูตรพิเศษครับผมนี่ สวิงเลยเนี่ยครับ เห็นไหมแล้วครับผม <laughs> นี่พี่น้องเมื่อกี้เบิ่งผลงาน จักจั่น ก็ได้หลายโตอยู่ครับเอาอยู่เนี่ยครับต้นแค่หลังบ้าน เดี๋ยว มื้อเช้าผมสิ ตำ สู่พี่น้องซิมครับผม นี่ครับเป็น จักจั่น ของหายากครับปีนี้ว่ามันสิบ่ได้กินละนี่ มันมาห่องอยู่หลังบ้านผมก็เลยลองมาไต่ลองเบิ่ง ว่าได้หยังก็สิเอาครับ วันนี้ได้จักจั่น เดี๋ยวตำใส่มะม่วงครับมื้ออื่น สุดๆเลย อ่าพี่น้อง หลังจากนี้ครับผมเมื่อคืนไต่มาแล้วครับนี่ครับนี่ครับเช้านี่เขาสิมาตำกันครับในประมาณยี่สิบสอง ยี่สิบสองยี่สิบสามตัว นี่ครับไต่มาแล้วก็นี่ครับผมจะตำ ใส่หมกม่วงครับผม ม่วงแล้วก็นี่ครับใส่พริกแล้วก็ ใส่หอม กันนี่ครับพวกนี้เป็นผักกับครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวมามันนี่สิพา กินตำจักจั่นครับผม อ่าโอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยตำมันนี้ตำกลางแจ้งกันเลยครับพี่น้อง สูตรนี้สิเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย ว่ามันสิบ่ได้กิน จักจั่นแล้วครับผม นะครับผม โขกประมาณนี้ จักจั่นเนี่ยถ้าเป็นจักจั่น จักจั่นที่เฮาหาเองครับพี่น้อง นะครับตัวผู้มันก็สิมีนี่แกะออก แนะนำว่า ให้ตำแบบสดๆดิบๆเลยครับแต่ว่าถ้าจักจั่นที่เฮาไปซื้อน้ำตลาดอะ พยายามกินสุกนะครับพี่น้อง บางทีเขาจะเอาอย่างใส่มาติดมาไต่ อันนี้เฮาหาเองเฮาก็สิมั่นใจครับกินดิบได้เลย ม่วงลงไปครับมื้อนี้แจ่วจักจั่นพี่น้อง หรือว่าตำจักจั่น ลุยครับ โอ้ นะครับเดี๋ยวจะใส่ ใส่ผงนัวลงไป มันนี้ตำจักจั่นแซ่บๆสู่พี่น้องกิน จั่นแซ่บๆ โอ้ <laughs> เบิดพอดี จังน้อยครับเพราะว่าเมื่อกี้ ใส่น้ำปลาแดกลงไปแล้ว โอ้หอมพี่น้อง หอมหลาย หอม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 ซิมก่อน เดี๋ยวผมใส่น้ำปลาจังหน่อย เมื่อกี้มันหน่อยไป อ่า นะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะตักใส่ถ้วย ซีมน้ำกันครับผม วันนี้ตำจักจั่นสูตรหากินแบบบ้านๆครับใส่หมูม่วง หรือว่าตำม่วงใส่จักจั่น อันเดียวกัน ครับพี่น้อง หน้าตา สุดๆแล้วครับพี่น้องเอ้ย ครับ ผมตักจัดจานกันครับ นี่ครับผม ที่สุดของที่สุดของเมนูอีกแล้วครับผมแต่ใครบ่เคย กินก็ต้องลองครับผมพี่น้อง ตำจักจั่นใส่ผักม่วงผมแนะนำ ตำดิบครับแซ่บที่สุดแต่ว่าเขาต้องหาเองครับแต่ว่า ส่วนใหญ่คนก็ บางคนก็สิกินตำสุกครับแต่ว่าขั้น ขั้นดิบเนี่ยมันสิสุดยอดครับผม นี่ครับเมนูหน้าตาตำจักจั่น สูตรหากินแบบบ้านๆครับผมเดี๋ยวมาซิมกันครับ อ่าครับขั้นตอนแรกเขาก็สิซิมครับผม ข้าวเหนียวตุ๋ยขึ้นมาพี่น้องจังสิ จังสิครับผม นี่ครับ ตำจักจั่นครับผม แล้วก็ เดี๋ยวตามด้วยผักครับผมเนี่ยเข้าปากซิมกันครับ นี่พี่น้อง ให้เห็นซะก่อนครับสัดๆ แซ่บแห้งครับ ตำเดือดแตง ที่สุดแล้วครับ ครับพี่น้องวันนี้เมนูเด็ดอีกแล้วครับผม เป็น <laughs> เป็นตำจักจั่นครับผมพี่น้องแต่ก็นี่ครับ ตำจะซีมให้พี่น้องเบิ่ง นำกันเพราะว่า อันนี้ หลังจากเมื่อคืนนี่เขาไป เขาไปไต่มา ไต่มาแล้วก็ มันเลยมาจัดตำให้พี่น้องเนี่ยเศร้าเศร้าโตแล้วเศร้ากว่าโตเศร้าสองเศร้าสาม ประมาณนี้นี่ครับผม เสียบแห้งครับตำใส่งวง ครับ ผมถึงบอกว่า หมักแตงนี่ครับ อยากให้แซ่บอย่าฝานนะครับกัดนี่โอ้ยแซ่บแห้ง ได้ได้ได้อารมณ์แห้ง กินกับ ปนกับหยัง แต่ว่ามื้อนี้ตำจักจั่นเฮานี่ ที่สุดแล้วครับเนี่ย นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเมนูครับมานำเสนอครับ ตำจักจั่น หากินยากครับ มันมือเมื่อคืนผมตั้งใจว่า มาไต่เบิงครับพอยังสิก็สิเอา ว่าสิเบิงไต่กิริด มาเห็นจักจั่นควันกิริดบ่เอาเลยครับได้จักจั่น มาตำสู่พี่น้องกินแล้วครับเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าครับผมเป็นกำลังใจให้การหากินแบบบ้านๆกับสิมีคลิป มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆครับ ถ้ามี เวลาแต่ผมบ่รีบไปธุระหรือว่าไปใส่ผมกาสิจัดเมนูถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำครับผม ครับ ถ้ารับชมคลิปต่อไปครับว่าสิเป็นหยังครับสำหรับมื้อนี้หากินแบบบ้านๆลาไปก่อนครับสวัสดีครับ